สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมซ่อนหา ตอนนี้เราเป็นคนซ่อน เราเป็นตัวอะไรเนี่ย ซ่อนตรงไหนดีปู
เออ ก็จะมาหลบตรงไหนกันดีโอ้คนเต็มเลย
อ๋อ หนูโดนแน่
อืม ผมไม่ชอบเลยนะครับ
ด่านนี้มันไม่หนุกเลยนะคะ อุ้ยหกห้าอุ้ยสี่อุ้ยพอแล้วยะ
จะล็อกอู้เกือบไม่ทันแล้วนะครับผม โห อ้าวผมตายเมื่อกี้มันเห็นผมได้ไงเนี่ยอู้
มา
โอ้ยอะไรนี่กาออกหัวร้อนแล้วนะ ออกจากหัวร้อนแล้ว
เมื่อกี้เราดูแล้วค่ะเพราะคุณปิยะเขาซ่อน โอ้ย
เล่นเลยตัวของลูกัส
เดี๋ยววันนี้โฟกัสจะพามาเล่นสองไม่สามสามครั้ง ไอ้สองสอง น่าจะนะเดี๋ยวเรามาคิดเช็คกัน
ตาเมื่อกี้ไม่เอานะครับตาเมื่อกี้ถือว่าไม่เอานะฮะ
ได้ไม่กี่ถึงแบบ มันไม่พร้อมอ่ะเนี่ยโฟกัสอยากมาตรงครัวมาก จะหิวข้าวนะคะ
ผมทำการ ทำคลิปนี้เสร็จแล้วผมก็จะทำการบ้านเสร็จแล้วผมจะกินข้าว
การบ้าน ไม่เจอกูมา เมื่อกี้ไปดูหมาน้อยมา
เกมนี้เป็นเกม อี พี ที่สองนะครับ
อ๋อเราไปตรงไหนแล้วเนี่ย
เกมเลยผมทำการบ้าน
เขาจะให้น้องสอนหรือเปล่า สองนาทีแล้วนะคะ แต่มันยังเป็นร้อยเลย
การไปหานี่
ได้หาอะไรระยะมันยังไม่ครบเลย
ใครไปปรับเล่นแบบนี้อีกอะ
ไม่รู้ไหมล่ะ
ๆมันไง
อ่าใครไปปรับเล่นอันเนี้ย
มันไม่ดีเหรอพี่ยะ
อืม เออดีอยู่ อ้าวได้โหลดใหม่แล้วตัดคลิปก่อนนะแป๊บนึง เออก็ได้เป็นคนผู้อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เขานั้น เออฆาตกรอะไรฆาตกร
จักรยานคืออะไร
เออแถวบ้านผม
ค่ะตอนนี้นะคะเราได้เป็นคนซ่อน ในการ เราทำงาน
แม่ แม่ คิวแล้วโคตรมั่ว
จะตัดคลิปบอกให้เด้อ
พี่ยะไปหาพี่ตาลเห็นขี่รถออกไปเมื่อกี้นี่ ไปกับพี่ปั้น
ไม่ผมไม่ได้ไปหาไอ้ฟ้าผม
มันมาของแม่
ทำไมว่า
ว่าแต่พี่บอกมั่ว
วันนี้นะคะเสียงดังขออภัยด้วยเขาคุยกับพี่บ่าว
บ้าน ที่อยู่ที่นะ แม่เจอ
พูดดังๆหน่อยให้คุณผู้ชมได้เห็น
นี่ไงตอนนี้เรายังไม่โดนเลยอย่ามายุ่งค่ะ
อ่าใช่มันเป็น
มันคงไม่มันยังไม่เห็นเรา เมื่อกี้มันเข้ามามันเยอะมาก เห็นทุกคนเห็นสีเขียวนี้ไหมอ่ะนี่นี่นี่ เพื่อนเรา มาดูเลยอันไหนที่มีชื่อ เมาส์ก็เป็นเพื่อนเรา เทมาอีกสองนาที โอ้
กินบาร์บีคิวเมื่อวานเลย ปวด กลับบ้านมามึงว่ากูนอนตอนไหน ตีสี่เกือบ
ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้กระดานโดนอุ้ยเห็นไหมเห็นไหมชื่อสีเขียวๆอ่ะนั่นแหละเพื่อนเรา
คืนเดียวจบแล้ว
นี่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  เหมือนกันเลย โอ้ยเดี๋ยวเขาทำดี
ตอน แม่ของตอนไหน
เสียงดังขออภัยนะคะ พูดแล้วพอเลยเสียงดังต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็คุยกัน เรายังไม่โดนเลย เออเราไม่มาทำตรงนี้ว่ะ เนี่ยเราไม่มาซ่อนตรงเนี้ย เดี๋ยวตอนต่อไปเราก็จะมาซ่อนที่เดิม หรือเปล่า
บอกเลยตรงนี้โคตรยากเลย
พี่แจ๊คก็พูดเรื่องการบ้านนะคะ บ่นแต่เรื่องการบ้าน
แล้วขอร้องต้องตามมาเฮ้ย เราตาย ก็ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วค่ะ
โอ้โห รูปมันอย่างนี้ มันอย่างนี้สีเขียวฮะ เกมนี้ก็จบไปแล้วอย่างเช่นเคยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับผม